ตราประทับหยกแห่งสวรรค์ถูกขโมยไปใต้ดวงจันทร์สีแดงเลือด ลึกเข้าไปในวัดต้องห้ามแห่งสีเย่เงาร่างเคลื่อนไหวราวกับวิญญาณ พวกเขาทิ้งไว้เพียงความเงียบงัน และร่างพระสงฆ์ผู้ถูกสังหารรัฐสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น สัญลักษณ์แห่งอำนาจและโชคชะตาได้หายไปสูญสลายไปกับสายลมแห่งประวัติศาสตร์หลายปีต่อมา อามิงยืนอยู่บนขอบทะเลทรายทากลามากันเข็มทิศทองแดงสั่นอยู่ในมือของเขาเข็มนั้น ชี้ไปทางตะวันตกเปอร์เซีย ข้างเขาจางปรับดาบแนบตัวดวงตาจับจ้องทะเลทรายที นาไร้สิ้นสุด องค์กรม่านเลือดจะไม่ปล่อยให้เราผ่านไปโดยไม่ถูกท้าทาย อาหมิงยิ้มเยาะก่อนยัดเข็มทิศไว้ในสายสะพาย ถ้าอย่างนั้น เราควรเดินต่อไปใต้ดวงดาวกลางทะเลทรายการเดินทางของพวกเขาได้เริ่มต้นขึ้น สู่อดีตที่ถูกขโมย และอนาคตที่ยังไม่ถูกเขียน เงาแห่งเส้นทางสายไหม เข็มที่สว่างอยู่บนฝ่ามือของอาหมิงอย่างหนักพื้นผิวบรอนซ์สึกหรอจนเรียบเนียน ตามกาลเวลา ด้วยมือที่ถูกลืมเลือนมานาน ภาพแกะสลักจางๆของมังกรและสัญลักษณ์บนสวรรัตระยิบระยับใต้แสงที่กำลังจะดับลงแต่ละร่อง กระซิบถึงราชวงศ์ที่สูญหายไปและคำสาบานที่ไม่เคยถูกตัดขาดเข็มสั่นสะเทือนสั่นเทาราวกับติดอยู่ ระหว่างโชคชะตากับการท้าทายแล้ว ช้าๆยังไม่อาจหลีกเลี่ยงได้มันชี้ไปทางทิศตะวันตก อาหมิงหายใจออกช้าๆนิ้วของเขา กำแน่นขึ้นรอบๆโบราณวัตถุลมพัดแรงพากลิ่นฝุ่น และสายฝนจากที่ไกล เสียงกระซิบของถนนที่ยังไม่มีใครเดินไปทางทิศตะวันตกสู่โชคชะตาสู่สงครามสู่สิ่งใดก็ตามที่รอคอยเหนือขอบของโลกที่เรารู้จัก สายลมกระซิบผ่านเนินทรายพกพาเสียงสะท้อนของอาณาจักรที่ถูกลืมอาหมิงยืนอยู่คนเดียวเข็มทิศทองแดงสั่นไหวในมือของเขาเข็มของมันสั่นไหวจากนั้น ก็ชี้ไปทางทิศตะวันตกเปอร์เซียชะตากรรมของเขาอยู่ในมือของเจ้าชายผู้ห่างไกลในซากปรักหักพังของประวัติศาสตร์ที่ถูกขโมยไปผ้าคลุมสีเข้มของเขาพลิ้วไสวในสายลมขณะที่เขายัดพระบรมสารีริกธาตุ ไว้ในสายคาดเอวน้ำหนักแห่งโชคชะตากดทับอยู่ที่อกของเขาจางเฝ้าดูอย่างเงียบงันมือของเขาวางอยู่บน กระบี่ทะเลทรายทอดยาวไปข้างหน้าสีทองภายใต้แสงพลบค่ำกว้างใหญ่ และไม่ให้อภัยอาหมิงหายใจออกการเดินทางได้เริ่มต้นแล้ว จางยืนอยู่บนยอดเนินทรายผู้เฝ้ายามผู้โดดเดี่ยวต่อต้านผืนทรายที่กำลังเปลี่ยนแปลงลมหอนดึงเสื้อคลุมของเขาแต่เขาไม่หวั่นไหว สายตาของเขาไล่ตามความกว้างใหญ่สีทองเบื้องหน้าที่ซึ่งทะเลทรายระยิบระยับเหมือนกับทะเลอันไม่สงบพื้นผิวของมันซ่อนความลับและภัยคุกคามไว้มือของเขาวางอยู่บนด้ามกระบี่โค้งนิ้วสึกหรอจากสงครามและภูมิปัญญาเช่นกันรอยแผลเป็นบนใบหน้าเขาแต่ละรอยคือเรื่องราวแต่ละรอยคือบทเรียนจิตใจของนักวางแผน ความมุ่งมั่นของนักรบเมฆครึ้มปกคลุมอยู่ด้านบน เงายาวทอดตัวลงบนเนินทรายที่ไหนสักแห่งเหนือขอบฟ้าอันตรายกำลังเกิดขึ้น แต่จางไม่กลัวพายุ เขาผ่านพ้นสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้นมาแล้ว ทะเลทรายระยิบระยับใต้น้ำหนักของดวงอาทิตย์ เนินทรายเคลื่อนตัวเหมือนกับกระแสน้ำของทะเลสีทองอันไม่มีที่สิ้นสุด ไกลออกไปในระยะตาแทบมองไม่เห็น คาราวานคันหนึ่งกำลังเคลื่อนตัวอย่างช้าๆ รูปร่างที่ห่มด้วยผ้าไหม อูฐของพวกเขาบรรทุกสมบัติจากดินแดนที่ไม่มีใครเห็นธงของอาณาจักรที่ไม่รู้จักปลิวไสวในสายลมสัญลักษณ์ของพวกเขาเลือนรางไปครึ่งหนึ่ง สูญหายไปกับกาลเวลาแต่ละระลอกคลื่น แต่ละการไหวเอ็นกระซิบถึงสงครามอันห่างไกลพันธมิตรที่เปราะบางและคำสัญญาที่ถูกปิดผนึกด้วยหมึกและเลือด ความร้อนทำให้รูปร่างของพวกเขาโค้งงอบิดเบือนให้กลายเป็นภาพหลอนของอดีตและอนาคตเส้นทางสายไหม ทอดยาวอยู่เบื้องหน้าถูกแกะสลักด้วยความทะเยอทะยานด้วยการทรยศ และด้วยความฝันและทะเลทราย เฝ้าดูอยู่เงียบๆเงียบสงัด และเป็นนิรันดร์ ทะเลทรายกลืนรอยเท้าของพวกเขาอย่างรวดเร็วเท่ากับที่มันถูกสร้างขึ้น อาหมิงและจางขี่ม้าต่อไป อูฐของพวกเขาเคลื่อนไหวเหมือนกับผีบนผืนทราย ที่ไม่เคยหยุดเปลี่ยนลมหอนผ่านเนินทราย ดึงเสื้อคลุมที่มีฮูดของพวกเขาให้ปลิวไสว แต่พวกเขาไม่ช้าลงเบื้องหลังพวกเขา พระอาทิตย์ค่อยๆสาดแสงลงสู่ขอบฟ้าแสงที่กำลังจะดับลงเงาของมัน ทอดยาวไปทั่วโลก ผีแห่งมนุษย์ไล่ตามโชคชะตา หรือบางทีอาจจะถูกมันไล่ตามทะเลทราย ไม่ได้ให้คำตอบใดๆ มีเพียงความเงียบข้างหน้าคือสิ่งที่ยังไม่รู้เบื้องหลังคืออดีตที่ไม่ยอมจางหายไป แต่ถึงอย่างนั้น พวกเขาก็ยังคงขี่ต่อไป ขอบฟ้าแตกออกเป็นเสี่ยงๆถูกกลืนโดยกำแพงทองคำที่หมุนเวียนอย่างบ้าคลั่ง ลมคำรามเหมือนสัตว์ร้ายที่เพิ่งตื่น จากการหลับไหล มันบิดเนินทรายให้กลายเป็นเงาผีที่เคลื่อนไหวอย่างไร้ร่าง ท้องฟ้ามืดลง ความโกรธเกรี้ยวกำลังก่อตัวกำลังรอคอย อาหมิงยกแขนขึ้นเหนือทรายที่กัดกร่อนรุนแรงเสื้อคลุมของเขาขาดรุ่ยเหมือนธงในสงครามที่กำลังพังลงจาง กระชับมือบังเหียนแน่นขึ้นข้อต่อของเขาซีดขาว แต่ดวงตาของเขายังคงมั่นคง พวกเขาเคยเห็นพายุมาก่อนแต่สิ่งนี้พกพามากกว่าลมและฝุ่น มันคือลางบอกเหตุ คือคำเตือน คือการทดลองและที่สำคัญไม่มีทางกลับคืนได้อีกแล้ว คืนนั้นยาวนานกว้างใหญ่และเงียบสงบดวงดาวเข็มเล็กๆเย็นๆเหนือเนินทรายสีเงิน อาหมิงนั่งอยู่ข้างกองไฟ แสงระยิบระยับเงาที่ทอดยาวไม่หยุดยั้ง ขณะที่เขาตามรอยแกะสลักที่สึกกร่อนของเข็มทิศเข็มสั่นไหวไม่แน่นอนตรงข้ามกับเขาจางกำลังลับดาบของเขาเสียงเหล็กแหลมๆขัดกับหินลับเป็นเสียงเดียวที่ได้ยินระหว่างพวกเขาเหนือวงแสงอันบอบบางนั้นเนินทรายกระซิบด้วยทรายที่เคลื่อนไหวแล้วความนิ่งสงบที่ขอบสาย ตามีร่างหนึ่งยืนอยู่เฝ้าดูอาหมิง รู้สึกถึงมันก่อนที่เขาจะมองเห็นมันความสั่นไหวในอากาศจางหยุดการลับดาบ ลมกระโชกแรงปกคลุมความมืดด้วยฝุ่นที่หมุนวนเมื่อมันสงบลงร่างนั้นก็หายไปแล้วแต่ความหนักอึ้งของดวงตาที่มองไม่เห็นยังคงอยู่ ทะเลทรายไม่ได้เก็บความทรงจำไว้ข้างหลังพวกเขาเส้นทางรอยเท้าทอดยาวข้ามเนินทรายรอยประทับสั้นๆบนทะเลทองคำอันไม่มีที่สิ้นสุดลมถอนหายใจม้วนตัวผ่านผืนทรายและทีละอันร่องรอย เริ่มพร่ามัวนุ่มนวลลงหายไปอาหมิงหันกลับไปมองมองดูแต่ละก้าวหายไปเหมือนกับว่ามันไม่เคยมีอยู่เลยไม่มีทางไม่มีอดีตมีเพียงความกว้างใหญ่ที่เปลี่ยนแปลงอยู่เบื้องหน้าจางเดินไปข้างหน้า ไม่พูดอะไรสายตาของเขา จับจ้องไปที่ขอบฟ้าแม้แต่ประวัติศาสตร์ก็เป็นเพียงฝุ่นละอองในทะเลทราย ถูกกวาดหายไปก่อนที่มันจะสามารถสงบลงได้ มีดสั้นนอนฝังอยู่ครึ่งหนึ่งในทรายด้ามจับยื่นออกมาจากเมล็ดสีทอง เหมือนสิ่งที่ถูกทิ้งไว้โดยใครบางคนที่ไม่ต้องการหันกลับมาลมกระโชกพัดผ่านไปเผยให้เห็นตราสัญลักษณ์ที่แกะสลักไว้บนใบมีดงูสีแดงขดตัวและรอคอยอาหมิงคุกเข่าปัดฝุ่นออกไปทีละน้อยจนเหลือเพียงร่องรอยสุดท้ายนิ้ว ของเขาลอยอยู่เหนือเครื่องหมายคราบเลือดแห้งดำสนิทตัดกับความเย็นของใบมีดโลหะ จางยืนอยู่ข้างๆเขาเงียบพวกเขารู้ว่าเราอยู่ที่นี่อาหมิงพึมพำเสียงของเขาต่ำและแน่นอนลมหอนส่งเสียงกระซิบของดวงตาที่มองไม่เห็น ร่างโดดเดี่ยวสวมชุดสีดำและสีแดงยืนอยู่บนสันเขาที่ส่องแสงจันทร์ไกลออกไป ลมพัดกระชากเสื้อคลุมของพวกเขาเผยให้เห็นแวบหนึ่งของหน้ากากเงินเรียบเนียน ไร้ความรู้สึกมีเพียงรอยตาแตกที่จ้องกลับมาไม่กระพริบอาหมิง รู้สึกถึงน้ำหนักของการจ้องมองนั้นก่อนที่เขาจะมองเห็นมันเสียอีกความอดทนของนักล่าความนิ่งสงบของนักล่ามือของจางลอยอยู่ใกล้กับดาบของเขาแต่ร่างนั้น ไม่ขยับไม่โจมตียังแล้ว ราวกับถูกกลืนหาย โดยราตรีที่เปลี่ยนแปลงไปนักฆ่าหันกลับและก็หายไปทิ้งไว้เพียงความแน่นอนว่าพวกเขากำลังถูกติดตามอยู่ ลมพัดกระโชกแต่ทะเลทรายกลับเงียบสงบอาหมิงหยุดลงกลางก้าวลมหายใจของเขาตื้นอากาศกดดันรอบตัวเขาหนาแน่นด้วยสิ่งที่มองไม่เห็นนิ้วของเขาเลื่อนไปที่ดาบสัมผัสตึงเหมือนสายธนูในระยะไกลร่างพร่ามัวสั่นไหวเหมือนภาพลวงตายังไม่มีแต่มีบางอย่างอยู่ตรงนั้นผีในผืนทรายกำลังเคลื่อนตัวจางไม่พูดอะไรแต่เขาก็หยุดนิ่งเช่นกันลมกระซิบผ่านเนินทรายไม่พูดอะไรเลยมีเพียงความแน่นอน ของดวงตาที่มองไม่เห็นพวกเขาไม่ได้อยู่คนเดียวและพรานป่าก็ใกล้เข้ามาแล้ว ทะเลทรายที่ทอดยาวสุดสายตาใต้แสงจันทร์เต็มดวงทรายอาบไปด้วยสีเงิน เคลื่อนไหว เหมือนกับแสงเหลวความนิ่งสงบก่ออยู่กลางอากาศชนิดที่เกิดขึ้นก่อนพายุจะมาก่อนที่ใบมีดแรกจะถูกดึงออกมาอาหมิง สแกนไปจนสุดขอบฟ้าไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่มีเสียง มีเพียงแสงเย็นจากโลกอันไม่เคยมีใครแต่ต้องแต่ความเงียบไม่เคยว่างเปล่า อย่างแท้จริง ลม กลั้นหายใจดวงดาวเฝ้าดูไม่กระพริบตาที่ไหนสักแห่งที่มองไม่เห็น ความโกลาหลกำลังรออยู่ มือของจางปิดรอบกระบี่ของเขาเขาจับแน่นขึ้นจนข้อต่อของเขาเปลี่ยนเป็นสีขาว ด้ามจับหุ้มหนังอบอุ่นคุ้นเคย เส้นชีวิตในความมืดที่กำลังเปลี่ยนแปลงดวงตาอันแหลมคมของเขากวาดมองเนินทราย การค้นหาความเงียบมันสมบูรณ์แบบเกินไป อากาศนิ่งเกินไปเขาหายใจออกอย่างช้าๆพวกเขาอยู่ข้างนอกนั่น รอคอยเขาก็เป็นเช่นนั้น มีดสั้นแวววาวในความมืดขอบของมันถูกแสงจันทร์จูบพิษสีดำเพียงหยดเดียวก่ออยู่ที่ปลายของมันเงียบไร้แรง ห่างเพียงนิ้ว จากลำคอของอาหมิงนักฆ่าเคลื่อนไหว ไร้ลมหายใจ ไร้เงามีเพียงคำสัญญาแห่งความตาย แขวนอยู่ในช่องว่าง ระหว่างเหล็ก และผิวหนังจากนั้นดวงตาของอาหมิงลืมขึ้นทันทีในจังหวะการเต้นของหัวใจนั้น คืนนั้นแตกสลาย กลางคืนระเบิดในแสงวาบของเหล็กกล้า อาหมิงบิดตัวกลางม้วนดาบคู่ของเขาไขว้กัน ทันเวลาพอดีรับใบมีดโค้งของนักฆ่าได้พอดิบพอดี ประกายไฟประตูออกมาจากการปะทะสั่นไหว เหมือนหิ่งห้อย ท่ามกลางความมืดนันกระฆ่าสวมหน้ากากปรากฏเหนือเขา ผ้าคลุมสีแดงเข้มพลิ้วไหวในสายลมยามค่ำคืน ใบมีดของพวกเขากดลงมาไม่ลดละเพื่อลมหายใจเวลาถูกหยุดนิ่งเหล็กล็อกกับเหล็กนักรบสองคนติดอยู่ในพื้นที่อันแคบจิ๋ว ระหว่างชีวิตและความตายแล้วด้วยพลังอันพุ่งพล่านอาหมิงทลายความตันการต่อสู้ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริง จากส่วนลึกของคืนพวกเขาโผล่ออกมาห้าร่าง ตกแต่งด้วยสีแดงและสีดำ พวกมันก้าวเข้าสู่ขอบแสงไฟที่สั่นไหว เงียบไร้รอยต่อหลีกเลี่ยงไม่ได้การเคลื่อนไหวของพวกมันเป็นของเหลว การเต้นรำของเงาที่กลายเป็นรูปทรง ดวงตาสีเงินเปล่งงอประกายจากหลังหน้ากากรประณีอ่านไม่ออกไร้มนุษยธรรมจางจับกระบี่ของเขาแน่นขึ้น อาหมิง หายใจออกอย่างช้าๆไม่พูดอะไรไม่จำเป็นเลย การล่าสิ้นสุดลงแล้ว การฆ่ากำลังจะเริ่มต้นขึ้น นอ ทรายระเบิดใต้เสียงกีบเท้าที่กระแทกอย่างแรง อาหมิง และจางเร่งม้าของพวกเขาไปข้างหน้าบนทะเลทราย หอนตามหลังพวกเขาเลือดเปื้อนเสื้อผ้าของพวกเขาแต่พวกเขายังมีชีวิตอยู่สำหรับตอนนี้ด้านหลังพวกเขานักฆ่าไล่ตามผ้าคลุมสีแดงเข้มของพวกมันตีจนฟูเหมือนธงที่ขาดรุ่งริ่ง พวกมันเคลื่อนไหว โดยไม่มีเสียงรูปร่างของพวกมัน ลื่นไหลไปมาในเนินทรายที่หมุนวน ไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่เงาแต่มีบางอย่างที่อยู่ระหว่างนั้น พระจันทร์ส่องแสงอันเย็นชาและไร้ความปราณีเหนือการไล่ตาม ไม่มีทางกลับคืนได้ทะเลทราย จะเป็นผู้ตัดสินว่าใครจะรอดชีวิตจากคืนนั้น ทะเลทรายเงียบสงบเก็บไว้เฉพาะเสียงกระซิบของสายลมเศษซากแห่งการต่อสู้ กระจายอยู่ทั่วผืนทรายผ้าปูที่นอนฉีกขาด ขวดน้ำแตกกระจายซากที่ไม่เกรียมของสิ่งที่เคยเป็นกองไฟของพวกเขาความวุ่นวายของค่ำคืนที่ผ่านมาเหลือไว้เพียงเถ้าถ่านและเศษซากท่ามกลางทุกสิ่งครึ่งฝังอยู่ในเนินทรายหน้ากากเพียงอันเดียวเปื้อนสีแดงชาติถูกทิ้งร้างอาหมิงจ้องมองมันหายใจสม่ำเสมอแต่หนักจางไม่ได้พูดอะไรพวกเขา รอดชีวิตมาได้แต่การเอาชีวิตรอดมักต้องมีต้นทุน เสมอ มือของอาหมิงสั่นเลือดไหลซึมผ่านเนื้อผ้าที่ฉีกขาดของแขนเสื้อนิ้วของเขาเปื้อนเลือดสีแดงเข้มแต่การยึดเกาะของเขาไม่หวั่นไหวเข็มทิศวางอยู่ในฝ่ามือของเขาเข็มของมันสั่นไหวชี้ไปข้างหน้าเสมอความเจ็บปวดรอได้ความสงสัย ระงับได้ ลมหายใจของเขาคงที่ความตั้งใจของเขาเผาไหม้แรงกว่าบาดแผลใดๆที่ยอดเนินทรายอาหมิงและจางหยุดพักแสงอรุณแรกทอดเงายาวออกไปด้านหลังพวกเขาทะเลทรายที่ทอดยาวสุดสายตาเต็มไปด้วยสีทองและขี้เถ้าแต่ในระยะไกลบนสันเขาที่เงียบสงบมีร่างหนึ่งยืนอยู่ไม่เคลื่อนไหวเฝ้าดูนักฆ่าไม่ได้เคลื่อนไหวเพื่อไล่ตาม หรือโจมตีพวกเขาไม่จำเป็นต้องทำข้อความชัดเจนนี่ไม่ใช่จุดจบจางหายใจออกแล้วหันไปข้างหน้าอาหมิงลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วเขาก็เดินตามไปการตามล่ายังไง มาสิ้นสุด